ใช่นะเดี๋ยว เบิ่งนะ แม่นสองหน่วยคู่กันบ่ ฮะที่ชาร์จสี่หน่วยไหมจะเอามาไหม
เอาปั๊บ
หน่วยอะไรบ่มีไฟ
นี่ไอ้ไฟ
เอา
ไม่ได้ยัง
ดึงดับ เอาก็หน่วยนี้เอาเข้านู้นไม่ดีกว่าบอก เอาผู้ลูกพวกนี้ขึ้น
อ่ะเดี๋ยวขยับมาข้างหน้า โอ้หน้าเท่าๆกันครับ หลอกตาเฉย แต่ทรงตัวนี้สูงกว่า มันเป็นคัสซี KM ทั้งคู่นะ โอ้เสียงไพเราะดี นะฮะ โอ้คันใหญ่ครับตอนนี้ ฮะ เอามันเป็นอย่างพอ ฮะ มันติดเกียร์ตัวนั้น
ลองเครื่องแป๊บหนึ่งเดียวมันก็
เออ
น้ำมันเหลือน้อยคันแล้วนะ
ฮะ
เติมปั๊มก่อนนะ ทิ้งไว้นานครับผม
เดี๋ยวแบตไปลองคันนั้นก่อน
มีอีกลูกไหมล่ะแบตของผมมีนะเต็มนะไฟของผม
เดี๋ยวไปใส่แล้วก็พ่วงก็ได้
นี่ของผมนี่
เออเอาลูกหนึ่งไปใส่พ่อ
สีน้ำเงินไปเนี่ย
สองคันนะพี่
สีน้ำเงินไป สองคันนั่นแหละเบอร์4กับเบอร์5
ฮะ เออ
ขึ้นไป
เอานะสอนเวลาทำงานนี่โอ้หน้าตายุ่งเหยิงเลย
ไอ้คันนี้ให้เขาขี่ไปปั๊มก่อนเลยก็ได้เดี๋ยวน้ำมันจะหมดมันจะยากนะ
เออเดี๋ยวลองก่อน
ปั๊ม แถวนี้เองมีอยู่ปั๊มหนึ่ง
เดี๋ยวรอก่อนโอ้ทำไมควันมันมาอย่างนี้ โอ้เครื่องครับ เครื่องท่าทางจะหลวมเอาการเดี๋ยว อันนี้ เดี๋ยวลองก่อน เดี๋ยวอุ่นเครื่องไว้ก่อนก็ได้ ครับ
อยู่แยกไอ้เนี่ยสี่แยกอะไรนะ
มาคันที่สอง นะฮะคลิป ฟังเสียงก่อน อันนี้เป็นเครื่อง WO นะครับ 6D 160 นะตัวนี้ จักเกียร์5เกียร์แล้วมั้งตัวนี้ ช่วงล่างก็เป็นของ F กระทะใหม่ๆอยู่ เป็น5เกียร์ครับ นะฮะยาวเท่ากันหน้าก็เท่ากันนะครับ ตรงท้ายเป็นของ KM ตัวนี้คันนี้นะครับจะ เหมือนกันนะครับ แต่คันนี้จะมี สีเริ่มแตกตรงนี้นิดนึงนะครับ มีบันไดนะฮะบันไดก็ เหล็กก็ยังโอเคอยู่5เกียร์ เนี่ย หัวรัด ตัวนี้เป็นพวงมาลัย power เหมือนเดิม ฮะ
หนาขึ้นยังเลย
อ๋อหน้ามันยาว
ว่า ผมว่า อยู่สุด
ต่อแล้ว
อยู่สุด เงาเนี่ย
พวงมาลัย power นะฮะนี่ เกียร์ ภายในครับ ภายในจะไม่ค่อยสวยเท่ากับคันนั้นนะคันนี้ นะฮะจะไม่มีสเตนเลส ตัวนี้จะเป็นเหล็ก มากกว่า ดาวน์ เอาเล่มมาอันนี้งานเบรก ที่นั่งก็เท่าๆกันครับ เอาไปเอาเล่มไปเฮ้ย ไปเอาเล่มเอาเล่มมาเช็คหมายเลขคัสซี่นะครับ เล่ม หมายเลขเครื่องหมายเลขคัสซี่
เล่นอยู่อ่ะ
ตัวนี้ได้เครื่อง
เล่น
ฮะ
เล่น
เอามาเช็คไอ้หมายเลขเครื่องหมายเลขคัสซีหน่อย โอ้เสียงพอเลาะ เสียงเนี่ยแต่งเสียงบลัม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  เปิดไฟกันนะพ่อเช็คไฟเช็คอย่างนี้ เดี๋ยวให้ลูกน้องหมดไป ไฟเลี้ยว
เช็คหมดแล้วคุณ เช็คให้หมดแล้วคุณเนี่ย
สุรินทร์สุรินทร์ ปิดเลยปิดไฟเลยไฟมันสิเบิด เอา ปิดไฟมา เอาเปิดหาวางปิดบอกว่าวันนี้
ปิด เอาป้ายติดไว้ไม่ได้ป้ายติด
เออ เอาไปเช็คไหมนาย จอดนานครับ ตัวนี้ ดีนะจอดในร่มจอดข้างนอกโอ้โหพังไปหมดเลยนะ โอ้พัดลมยังติดอยู่
ลงหมดแล้วดูฮะเดี๋ยว
เช็คปะ คัสซี่เลย อ่ะคลิปนี้เดี๋ยวเช็คเพียงเท่านี้ก่อนสตาร์ทเครื่อง แล้วก็อันนี้เฉยๆนะครับ เดี๋ยวมาสรุปกันอีกทีนะฮะ เพราะว่าตังค์ยังไม่ได้จ่ายสักบาทเลยเดี๋ยวมาเช็คเครื่องเช็ค พวกระบบน้ำระบบอะไรก่อน นะครับว่าต้องอุ่นเครื่องไว้นิดนึงนะครับเพราะว่าเครื่องมันอุ่นแล้วก็ดู ระบายไอนะฮะเครื่องรุ่นเก่าต้องดูระบายไอว่ามัน รวมขนาดไหน นะเครื่องยนต์พวกนี้มันต้องดูให้ละเอียด เพราะว่าราคาพวกนี้มันสูง แล้วก็เราซื้อกับ นายหน้าด้วยนะครับเพราะว่านายหน้าเขาไม่ได้เอาค่าคอมนะเขาบวกเอาเลย ตัวนี้นะฮะไป เดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวมา ติดตามชมนะครับ รายละเอียด 2 คันนี้ว่าจะเป็นอย่างไร